เช้าของวันที่ สิบแปด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า พระพุทธองค์ท่านได้ทรงเมตตา ให้โอกาสแก่ข้าพระพุทธเจ้า ได้เฝ้าทูลถามปัญหาธรรม ข้าพระพุทธเจ้า เมื่อนั่งน้อมรับพลังพุทธบารมี จนเต็มแล้ว จึงได้ มองเห็น องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน ทรงนั่งอยู่บนดอกบัวแก้ว ใสๆสง่างาม ข้าพระพุทธเจ้า จึงได้นอบน้อมกราบทูลถามธรรมดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ในที่ ที่พระองค์อยู่ ยังมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่หรือเปล่าเจ้าคะ ในสายธรรม ที่พระองค์ดูแลอยู่ ก็ยังคงมี ปัญหา เกิดขึ้นอยู่ หรือเปล่าเจ้าคะ หรือว่าในที่ที่พระองค์ทรงดูแล จะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้น หรือว่ายังคงมีปัญหา ในทุกที่ทุกแห่งหนเป็นธรรมดา ขอพระองค์โปรดทรงเมตตา อธิบาย ให้ลูกได้เข้าใจด้วยเถิดเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ปัญหานั้น อยู่ในทุกที่ ทุกแห่งหน ของวัฏสงสารนี้ ปัญหานั้น เกิดขึ้นได้ ในทุกที่ ไม่ว่าในที่นั้นๆจะมีใคร ดูแลอยู่ก็ตาม เพราะว่ามัน เป็นธรรมชาติ ของจักรวาล วัฏสงสารนี้ เพียงแต่เรา จะสามารถ แก้ไขปัญหาเหล่านั้น อย่างไงบ้าง เพียงแต่เรา จะสามารถ อยู่เหนือ ปัญหาเหล่านั้น ได้หรือเปล่า ลูกเอ๋ย ในทุกที่ ทุกแห่งหน ของวัฏสงสารนี้ ก็ล้วนแล้วแต่ มีเหตุ ในสิ่งที่เกิด มีเหตุ ในสิ่งที่ดับ แต่สิ่งที่เกิด กับดับนั้น มันก็ ไม่มีอยู่จริง รวมถึง การที่เกิดหรือว่าดับปัญหานั้นๆมันก็แค่เป็นสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้เรา เรียนรู้ ที่ทำให้เรา เข้าใจสภาวธรรม ของโลกจักรวาลวัฏสงสารนี้เท่านั้น พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นลูก ทุกที่ก็จะมีปัญหา ทุกที่ก็อาจเกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ได้ตลอด ไม่ได้แปลว่า ในที่ใด ที่มีเทพผู้ใหญ่อยู่ ดูแลอยู่ จะไม่เกิดปัญหา ในที่ใด ที่องค์พระพุทธเจ้า ทรงพลังพุทธบารมีลงมา จะไม่มีปัญหา ลูกเอ๋ย ยิ่งมีเทพผู้ใหญ่ดูแล ปัญหา บททดสอบ สิ่งที่ผ่านเข้ามา ก็จะยิ่งมากและหนักตาม บารมีของผู้ดูแล เพื่อจะได้เดินข้ามผ่าน ในที่ที่ไหน ที่มีคนสร้างบารมีใหญ่ ก็ย่อมมีอุปสรรค มากมายตามเป็นธรรมดาโลก ฉะนั้น แม้ว่าองค์พระพุทธเจ้า จะดูแลอยู่ก็ตาม ปัญหาทุกอย่าง จะไม่มีการหยุดเอาไว้ไม่ให้เกิด เพราะความจริงก็คือความจริง และความจริงก็คือ เราทุกคน ต้องเรียนรู้ กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วอยู่เหนือปัญหาเหล่านั้นลูกเอ๋ย ไม่ว่า พระยาธรรม จะเกิดเป็น ใครก็ตาม หมายถึง จะเป็นผู้มีบุญมีบารมี มากเท่าไหร่ก็ตามบางครั้ง ปัญหาบางอย่าง ก็หยุดไม่ให้เกิดได้ เพราะมีเหตุของมันไม่ให้เกิด บางครั้งบางอย่าง ปัญหาบางอย่าง มันก็อาจเกิดขึ้นได้ เพราะมันก็มีเหตุ ของมันเหมือนกัน คนเรา ที่เกิดมาแล้ว ก็ต้องยอมรับความเป็นจริง ความเป็นจริงก็คือ ไม่มีใคร หนีพ้นปัญหา ที่มันยุ่งยุ่ง วุ่นวายอยู่ในเส้นทางการเดินทาง ของชีวิตแต่ละคน เราทุกคน ต้องอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ให้ได้ เรียนรู้ที่จะอยู่เหนือสิ่งทั้งหลาย ที่มันเกิดขึ้นได้ ก็เลยไม่มีใคร หยุดไม่ให้เหตุนั้นเกิด ไม่ให้เหตุนี้เกิด ไม่มีที่ไหน ที่ไม่มีปัญหาลูกเอ๋ย เพราะว่าเราทุกคน ที่ยังเกิดเป็นมนุษย์อยู่ ยังคงอยู่ใต้กฎแห่งกรรม อยู่ในวัฏสงสาร อยู่ในที่ที่มันมีปัญหาอยู่แล้ว เพียงแต่เราจะทำยังไง ให้อยู่เหนือสิ่งเหล่านั้น ลูกเอ๋ย เช่นเดียวกันกับสมัย ที่เรานั้นมาตรัสรู้ ถึงแม้จะเป็นองค์พระพุทธเจ้าแล้วก็ตาม ก็ยังมีปัญหา ไม่เว้นแต่ละวัน ในที่ที่เราประทับอยู่ ก็ยังมีคนนั้น มาทำไม่ดีบ้าง คนนี้มาทำไม่ดีบ้างเยอะแยะมากมาย ไม่ใช่ว่าในที่ไหนที่มีพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว จะไม่มีปัญหา ไม่ใช่อย่างนั้นลูก เพียงแต่ ถ้าเกิดว่าเรา สามารถบำเพ็ญตน จนอยู่เหนือปัญหาเหล่านั้นได้แล้ว ถึงแม้จะมีปัญหา แต่ปัญหาก็จะทำอะไรเราไม่ได้ ลูกเอ๋ย จงเรียนรู้ศึกษาเข้าใจใหม่กันเถิดลูก การที่เรายังเป็นคนอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องธรรมดา ของคนก็ย่อมเกิดขึ้นกับเรา แม้แต่องค์พระพุทธเจ้า ก็ยังต้องเจ็บป่วย ยังโดนใส่ร้าย โดนสารพัดปัญหาที่เข้ามา ทับถมเข้ามาในที่ที่องค์พระพุทธเจ้า อยู่ เห็นไหมล่ะลูก ความจริงก็คือความจริง ฉะนั้น ต้องทำความเข้าใจใหม่ พระยาธรรมเอ๋ย ไม่ว่าลูกจะเป็นพระยาธรรม หรือว่าใครจะใหญ่มาจากไหนก็ตาม ทุกอย่าง มันก็จะเป็นไปตาม ธรรมชาติของโลกมนุษย์ลูก ฉะนั้น อย่าเอาความเป็นเราเป็นตัวเป็นตนของเรา มา คิดว่าทำไม ไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ปัญหาจะเกิดขึ้นทำไมไม่รู้ก่อน เมื่อไม่รู้ไม่เห็นก่อน ก็แปลว่าไม่ได้เรื่อง ไม่ใช่อย่างนั้นลูกเอ๋ย ไอ้คนไม่ได้เรื่องคือคนที่ปัญหาเกิดขึ้น แต่แก้ไขไม่ได้ วางไม่ลงไม่สามารถข้ามปัญหาเหล่านั้นได้ต่างหาก ไม่ใช่คน ที่ไม่รู้ว่าปัญหาจะเกิดขึ้น ทุกสิ่งและทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันก็ล้วนแล้วแต่ มีเหตุที่มาของมัน บางครั้งรู้แล้วแต่ก็ยังไม่อาจ แก้ไขเปลี่ยนแปลงทำอะไรได้เลยด้วยซ้ำไป นอกจากว่าเรา ต้องยกตัว ยกตน ยกจิตของเรา ให้อยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นและแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งหลาย ได้ด้วยดีด้วยความมีสติมีปัญญาของเราต่างหากเล่าพระยาธรรมเอ๋ย ฉะนั้น ต่อจากนี้ไป เราก็ควรจะรู้ตื่น อยู่ในทุกๆปัญหาที่มันเกิดขึ้นลูก แล้วแก้ไขปัญหาเหล่านั้น และจงมองให้เห็นเป็นธรรมดา ปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว ทั้งที่เราไม่รู้ แต่เราก็ต้องแก้ไข ปัญหาบางอย่าง ยังไม่เกิดขึ้น เรารู้แล้วแต่แก้ไขไม่ได้ ปัญหาบางอย่าง เรารู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะเกิด เราก็สามารถแก้ไขได้ ด้วยผ่อนหนักเป็นเบา บางอย่าง ที่มันเกิดขึ้นแล้ว แต่เรามีสติและปัญญามากพอ เราก็เลยแก้ไขได้ ด้วยสติและปัญญาของเราที่ตั้งมั่นมีอยู่ ลูกเอ๋ย ต่อจากนี้ไป ก็จงฝึกฝนเรียนรู้เข้าใจสภาวธรรมความเป็นจริงของโลกจักรวาลวัฏสงสารเถิด ในที่แห่งนี้ ไม่มีใครที่จะหนีปัญหาได้ ไม่มีใครที่ไปหยุดไม่ให้ปัญหาเกิดขึ้นได้โดยทั้งหมด แต่องค์พระพุทธเจ้า สอนให้เราทุกคนอยู่เหนือปัญหา สอนให้เราทุกคนแก้ไขปัญหาด้วยสติด้วยปัญญา ฉะนั้น อย่าเอาความติดในตัวในตน คิดว่าตนเป็นคนนั้นคนนี้ มีตำแหน่งที่ใหญ่โตมา ไม่น่าจะต้องมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ลูกเอ๋ย ปล่อยสิ่งเหล่านั้นทิ้งไปเสียเถิด จงอยู่อย่างคนธรรมดา ตั้งสติแก้ไขปัญหาทุกอย่างเถิด ก็ถ้าเกิดว่าเรายังมีการใช้เส้นในความใหญ่ การสร้างบารมีมากของเราอยู่ เพื่อที่จะดันเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ให้เกิดขึ้น แล้วเราจะช่วยเหลือคนอื่น ที่เขานั้นไม่มีพลังบารมีแบบเราแก้ไขปัญหาอย่างไรเล่า และมันเป็นธรรมดาของมัน ที่ปัญหาทุกอย่างย่อมเกิดขึ้น ตามคนที่สร้างบารมีใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เป็นปกติเช่นนั้นลูกเอ๋ย ให้รู้จัก แก้ไขปัญหา ไม่คิดว่าตนเป็นใคร สิ่งใดๆต้องไม่เกิดกับตน ไม่สนใจสิ่งอะไรทั้งหมด ว่ามันเกิดหรือไม่เกิด แต่สนใจ ว่าตนนั้นรู้ตื่นแค่ไหน แก้ไขปัญหาได้มากเท่าไหร่ ทั้งก่อนเกิดและหลังเกิดในขณะที่เกิดเรื่องราวต่างๆ ลูกเอ๋ย เมื่อประพฤติเช่นนี้กระทำเช่นนี้ได้ จึงเป็นผู้เข้าใจในกติกาของวัฏสงสารนี้อย่างแท้จริง จึงสามารถอยู่เหนือสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นที่เป็นปัญหาได้ลูก
พระพุทธองค์เจ้าขา ก็ถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติมีบารมีเยอะก็ยังมีปัญหาเข้ามาเยอะ ก็ถ้าเกิดว่าเราทำความดีไปก็ยังเจอแต่ปัญหา ถ้าอย่างนั้นคนก็ไม่ศรัทธาในการทำความดีนะสิคะ ว่าทำความดีแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอยู่แบบนี้นะเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย การสอนให้ทำความดี ไม่ได้สอนว่า ทำความดีแล้วจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นกับตน ทำความดีแล้ว เรื่องราวต่างๆที่ไม่ดีจะไม่เกิดขึ้นกับตน ลูกเอ๋ย ไม่ได้สอนเช่นนั้นสักหน่อย แต่สอนว่า ทำความดีเพื่อยกจิตของตน อยู่เหนือปัญหา ยกจิตของตนอยู่เหนือความทุกข์ ยกจิตของตนอยู่เหนือกิเลสและตัณหาเพื่อดับการเกิดต่างหาก และการที่ไม่มีเรื่องอะไรเข้ามาทำอะไรเราได้ เพราะจิตของเราต่างหาก แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่เกิดขึ้น ลูกเอ๋ย ถ้าเกิดว่าจิตของเรา มีพลังการสร้างความดีไว้มาก เราก็จะมีเกาะ ของการสร้างความดีนั้น คุ้มครอง จิตของเรา ไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยไม่ให้ทุกข์ ตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่างหากเล่า แต่ไม่ใช่หยุด ปัญหาเหล่านั้นไม่ให้เกิดขึ้นลูก อยู่ที่จิตที่กายข้างในของเรา ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดภายนอก เพราะปัญหาในโลกนี้ จักรวาลนี้วัฏสงสารนี้ มันเกิดตลอดอยู่แล้ว ฉะนั้น คนที่จะไม่เจอปัญหาเพราะทำความดี ก็เพราะว่าจิตของตนอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นแล้วต่างหากเรา เช่นเดียวกัน กับองค์พระอรหันต์ หลายๆพระองค์เลย แม้จะเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ยังเจอแต่ปัญหา แต่ปัญหาเหล่านั้นทำอะไรท่านทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้ เป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังต้องเจอกับความ เจ็บความป่วย ความพลัดพรากจาก การสูญเสีย อย่างนั้น ทุกๆดวงจิตเลยลูก ฉะนั้น จงจำไว้เถิดลูก การทำความดี ไม่ได้ทำให้ปัญหาไม่เกิดขึ้นกับเรา แต่สั่งสมความดีสร้างบารมี เพื่อให้เราสามารถอยู่เหนือปัญหาต่างหาก
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตา ชี้ทางสว่างให้ลูก ให้ลูกได้รู้ความเป็นจริง ของสรรพสิ่งทั้งหลายในวัฏสงสารนี้ ว่าการที่เราสร้างความดี บารมีจะใหญ่มากแค่ไหน ก็ไม่อาจหยุดยั้งไม่ให้ปัญหาเกิดขึ้นกับเราได้ แต่เราจะสามารถยกจิตให้อยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นได้ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ แล้วไว้วันหลังลูกจะมา เฝ้าทูลถามมันนะเจ้าค่ะ สาธุ